ครับ สวัสดีครับ ผม Songthum Suwannachot ครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เค ที เอ็ม Steel ครับ เรารับผลิตและติดตั้งโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่ครับ บริษัทเราเปิดธุรกิจมาแล้วกว่า สามสิบหก ปีครับผม ครับ ผมเชื่อว่าความสำเร็จของลูกค้าครับ คือหัวใจของธุรกิจของ เค ที เอ็ม Steel ครับ เราจึงพยายามที่จะเป็นผู้สนับสนุนให้ลูกค้าเนี่ยประสบความสำเร็จในงานของเขาอยู่เสมอครับ นี่คือหัวใจสำคัญของเราครับ ครับ จริงๆแล้วเดิมเราจำหน่ายเหล็กครับ และเรามองเห็นช่องทางว่าลูกค้าเนี่ยต้องการ ให้เราเนี่ย support งานผลิตและติดตั้งโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่ ครับ แล้วเราก็คิดว่า เราทำได้นะครับ เราก็เลย ทดลองให้บริการลูกค้านะครับ ปรากฏว่าเราทำงานให้ลูกค้าได้สำเร็จตามที่ลูกค้าคาดหวัง ตั้งแต่นั้นมาครับ ลูกค้าก็เลยส่งงานมาให้เราทำอยู่ต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ครับ แล้วก็มีลูกค้าท่านอื่นเห็นผลงานของเราครับ ก็เลย ส่งงานมาให้เราทำต่อเนื่องมาตลอดเลยครับตอนนี้ หัวใจสำคัญของ เค ที เอ็ม Steel ครับ คือทุกคนเนี่ยเรามองว่าทุกคนเนี่ยเป็นส่วนร่วมในความสำเร็จของธุรกิจครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะครับ เป็นซัพพลายเออร์ เป็นพนักงานนะครับ เป็นชุมชน แล้วก็สังคมนะครับ เราจึงมีส่วนร่วมในการเข้าไปพัฒนาทุกด้านนะครับ เพื่อที่จะทำให้ ทุกส่วนเนี่ยเติบโตด้วยกันอย่างยั่งยืนครับ ครับจริงๆแล้วความสุขกับความสำเร็จของผมครับ คือคนรอบข้างได้รับความสำเร็จไปร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าครับ ผู้ร่วมงาน ครอบครัว สังคม ครับ ถ้าเราสำเร็จอยู่คนเดียวครับ แต่คนอื่นล้มเหลวเนี่ย อย่างนี้นะผมคิดว่าไม่ใช่หนทางที่ผมต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จของผมเนี่ยกับความสุขของผมก็คือทุกคนที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ได้ สำเร็จและมีความสุขไปร่วมกันครับ ครับ จริงๆช่วงเวลาที่ผมรู้สึกท้าทายที่สุดนะครับ ไม่ใช่ช่วงที่ธุรกิจลำบากนะครับ แต่เป็นช่วงที่ เราพยายามที่ทะลุความคิดเดิมๆของเราในการทำธุรกิจ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเมื่อเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันคือความปลอดภัยของเรา ครับ แต่การที่เราจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนตลาด เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิด นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับนักธุรกิจทุกคน นะครับ ผมคิดว่านี่คือจุดที่เรารู้สึกว่าเป็นความท้าทายที่สุดในการทำธุรกิจของเรา การเดินออกจากพื้นที่เดิมๆ มุมมองเดิมๆนะครับ เอ่อ เป็นสิ่งที่เรากังวลนะครับ เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับ แต่เมื่อเรามาอยู่ใน บี เอ็น ไอ ในสังคม บี เอ็น ไอ ครับ สังคม บี เอ็น ไอ สอนให้ผมได้รู้ว่ายังมีอีกหลายพื้นที่หลายโอกาส นะครับ ที่เราสามารถออกไปไขว่คว้ามันได้ ครับจริงๆวันนี้โลกการทำธุรกิจมันเปลี่ยนไปแล้วครับจริงๆต้องบอกว่าวันนี้โอกาสมากกว่าเมื่อก่อนนะครับ เพียงแต่โอกาสมันไม่ได้นั่งรอเรานะครับไม่รอให้วิ่งมาหาเรานะครับเราต้องออกไปคว้ามันเองนะครับวันนี้เราสามารถเข้าถึงผู้คนได้ทั่วทุกมุมโลกไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงผู้คนได้อย่างนี้ นะครับเหลือเพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องออกจากความคิดเดิมๆวิธีการเดิมๆนะครับหาช่องทางใหม่สังคมใหม่วิธีการใหม่ๆนะครับต้องกล้าออกสู่ทะเลแห่งโอกาสนะครับแล้วเราจะสำเร็จนะครับ บี เอ็น ไอ เป็นเครื่องมือหนึ่งนะเป็นวิธีการหนึ่งที่จะพัฒนาเราให้พร้อมไปสู่สิ่งนี้ได้ครับ สุดท้ายครับผมต้องขอขอบคุณเฮียต้อมครับ Yes Furniture ครับที่พยายามผลักดันดึงดันให้ผมเข้ามาอยู่ในพื้นที่ บี เอ็น ไอ นี้ให้ผมได้รู้จักพื้นที่ บี เอ็น ไอ นี้ครับ ผมขอขอบคุณพี่พี่เพื่อนๆน้องๆใน BNI Power Chapter ครับที่เป็นแหล่งความรู้ครับเมื่อเวลาผมจนปัญญา นะครับเป็นพลังเวลาผมหมดพลังเป็นโอกาสนะครับทุกครั้งที่เมื่อผมร้องขอครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆใน BNI Power Chapter มากครับขอบคุณครับ